เขมรร้องนะครับพิพิธภัณฑ์ดังในนิวยอร์กส่งโบราณวัตถุเก่าแก่คืนให้กับประเทศไทยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวกัมพูชานะครับหลังโบราณวัตถุ หนึ่งในชิ้นที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะส่งคืนให้กับไทยก็คือ Goldenboy นะครับหรือประติมากรรมสำริดพระเจ้าชัยวรมันที่หกนะครับกษัตริย์แห่งเมืองพิมาย โดยประเทศไทยนะครับได้รวบรวมหลักฐานเพื่อทวงคืน ประติมากรรมพระเจ้าชัยวรมันที่หกนะครับหรือว่า Goldenboy จากสหรัฐอเมริกา โดยที่ฝั่งไทยนะครับมีหลักฐานชี้ชัดว่าประติมากรรมรูปฉลองพระองค์พระเจ้าชัยวรมันที่หกนี้นะครับผู้สร้างปราสาทหินพิมายที่เป็นพระนุ่งนะครับครีบยาวลงมาเป็นประติมากรรมรูปคนนะครับไม่ใช่เทพเจ้า ชี้ชัดว่าศิลปะแบบพิมายนี้ไม่พบในกัมพูชาแต่อย่างใด ซึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่หกนี้นะครับเป็นปฐมกษัตริย์สายราชสกุลมหิธรปุระนะครับเป็นชาวพิมายในที่ราบสูงโคราชนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยคืออำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งพระองค์เนี่ยนับถือศาสนาพุทธนะครับและหลังจากที่พระเจ้าหันสวรรมันที่สามนะครับกษัตริย์แห่งเมืองนครธมสวรรคตนะครับทำให้เกิดความวุ่นวายตอนนั้นนะครับมีกษัตริย์สามพระองค์ขึ้นครองราชย์พร้อมกันนะครับและต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างขัดแย้งกันพระองค์เนี่ยนะครับก็ได้ลงไปจัดการกบฏนะครับที่สร้างความวุ่นวายมานานหลายปี พระเจ้าชัยวรมันที่หกนี้นะครับจึงลงไปปราบกบฏแล้วก็ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งเมืองนครธมพระองค์ใหม่นะครับรวมถึงสถาปนาราชวงศ์ใหม่คือมหิธรปุระนะครับอันมีต้นกำเนิดจากที่ราบสูงโคราชโดยเชื้อสายของพระเจ้าชัยวรมันที่หกนะครับอยู่ปกครองเมืองนครธมมาสองร้อยห้าสิบปีนะครับรวมสิบเอ็ดรัชกาล จนถึงสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เก้านะครับได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับคือนายแตงหวานได้ทำการโค่นล้มราชวงศ์วรมันนะครับและสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์เขมรทำให้ไม่มีสร้อยประนามลงท้ายประนามกษัตริย์ด้วยวรมันมาจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งโบราณวัตถุชิ้นนี้นะครับก็ถูกค้นพบจากบ้านยางนะครับจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับโดยคนท้องถิ่น หลังจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับชาวกัมพูชาเนี่ยก็ได้แห่มาคอมเมนต์กันมากมายเลยนะครับ เช่นท่านนี้ครับมาแสดงความคิดเห็นว่าประเทศไทยนี่ต้องการของโบราณของเขมรจริงๆ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่าฉันมาจากกัมพูชาฉันรอที่จะได้เห็นรูปปั้นมานานแล้วและหวังว่า Goldenboy รูปนี้จะกลับมาที่กัมพูชาเพราะเป็นของชาวเขมรที่บรรพบุรุษของเราทิ้งไว้และจิตวิญญาณของบรรพบุรุษเขมรแต่มันกลับไปไทยเสียใจมาก โดยที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับมากล่าวว่าทำไมพวกเขาไม่สามารถส่งรูปปั้น Goldenboy ไปยังบ้านเกิดของเขากัมพูชาได้ ซึ่งมีคนไทยนะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าเพราะว่าพบ Goldenboy ในประเทศไทยนั่นคือบ้านเกิดของเขา โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่าหากส่งมอบรูปปั้น Goldenboy ให้สยามจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ของพระเจ้าชัยวรมันแน่นอนเพราะในอดีตชาวสยามบางคนพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขาสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าชัยวรมันแม้ว่าชาวสยามจะเป็นผู้ลี้ภัยจากจีนตอนใต้ก็ตาม ซึ่งมีคนไทยนะครับมาแสดงความคิดเห็นในตรงนี้ด้วยนะครับกัมพูชาต้องการทุกอย่างแต่ไม่เคยดูแลให้ดีเช่นเขาพระวิหารไม่เคยดูแลให้ดีไม่เห็นค่าถ้าเป็นเมืองไทยคงจะสวยกว่านี้ ตอนนี้ปราสาทพระวิหารเป็นกองขยะที่ไม่มีการดูแลรักษาแล้วไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับประเทศไทยเกิดหลังอังกอร์วัดแล้วทำไมถึงมีของโบราณชนิดนี้ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าความรู้สึกเศร้าเริ่มกลับมาฉันหวังว่า Goldenboy จะกลับมาที่กัมพูชาของเราในไม่ช้า โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าแม้แต่รูปปั้น Goldenboy ก็ถูกส่งไปไทยจากนั้นไทยก็ควรอธิบายรากเหง้า ของประวัติศาสตร์ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร คอมเมนต์ต่อมาครับอะไรคือข้อสรุปหลักของการตัดสินใจส่งมอบรูปปั้นให้กับประเทศไทยแทนกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาครับส่งไปกัมพูชามันเป็นของกัมพูชาถ้าส่งไปไทยมันไม่ถูกต้อง ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่า เป็นของเขมรแต่ทำไมต้องส่งให้กับประเทศอื่น โดยที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าฉันเคยดูวิดีโอเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่ออ้างสิทธิ์ Goldenboy คนนี้อยากรู้ว่าใครจะชนะ ซึ่งท่านนี้ครับมาตอบกลับว่าสิ่งประดิษฐ์ใดๆควรกลับไปยังสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่เป็นเจ้าของเดิม Goldenboy คนนี้ถูกค้นพบจากบ้านยางจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อ สองห้าหนึ่งแปด โดยคนท้องถิ่น แล้วก็ชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่า เห็นด้วยนี่คือสาเหตุที่ฉันไม่มีข้อโต้แย้งเลย ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ลองถามสยามดูสิว่ารู้อะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของ Goldenboy บ้าง แล้วมันตั้งอยู่ที่วัดไหนชาวสยามก็เป็นแค่พวกโจรที่ขโมยวัฒนธรรมของเราไป ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่านั่นไม่ยุติธรรม Goldenboy ควรส่งไปกัมพูชาไม่ใช่ไทยประเทศไทยในอดีตเกือบทั้งหมดเป็นดินแดนของเขมรทำไมไม่ส่งให้แผ่นดินแม่ที่อยู่กัมพูชาล่ะ โดยที่คนไทยท่านต่อมานะครับมากล่าวในตรงนี้ครับว่าเขมรผู้ไม่ยอมรับหลักฐานข้อเท็จจริง ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ไปไหนก็ขอวอนดวงวิญญาณบรรพบุรุษเขมรช่วยรักษาชาติเขมรแผ่นดินวัฒนธรรมเขมรให้กับประเทศใดที่ไม่ใช่เจ้าของโปรดเห็นเร็วๆนี้ซึ่งชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าขอดวงวิญญาณสั่งให้ชาวต่างชาติเหล่านั้นเอากลับมาและเดินทางกลับประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่คือประติมากรรมเขมรฉันหวังว่า Goldenboy กลับไปสู่ประเทศเจ้าของเดิมได้โปรด ต่อมาครับ โปรดให้เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจช่วยประท้วงข้อพิพาทนี้ด้วย ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าเป็นของชาวเขมร รูปปั้นนี้สร้างในสมัยที่ประเทศไทยเป็นดินแดนของเขมรทำจากเลือดและหยาดเหงื่อชาวเขมร คอมเมนต์ต่อมาครับ กัมพูชา ทำไมโบราณวัตถุเขมรถึงถูกส่งมอบให้กับประเทศไทย ต่อมาครับ เศร้ามากทำไมคนไทยถึงอยากได้ของเขมร โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า เจอที่พิมาย ประเทศไทยก็ต้องส่งให้ไทย เขมรงงอะไร อยากได้อะไรกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่บ้าน The Land of Smile คอมเมนต์ต่อมาครับ กลับบ้านเธอ ฉันรอคุณอยู่ที่กัมพูชา รออยู่ที่บ้าน บ้านของคุณคือกัมพูชา คือเขมร ไม่มีประเทศไทย โดยที่ท่านต่อมาครับ เป็นคนไทยนะครับ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ก่อนที่เขาจะตัดสินใจส่งวัตถุโบราณคืนกลับให้ใคร แสดงว่าเขาต้องมีข้อมูลที่แน่ชัด และชัดเจนแล้ว สามารถตรวจสอบได้ เขาถึงกล้าตัดสินใจส่งกลับมาให้ไทยสำหรับงาน Goldenboy ชิ้นนี้ โดยที่กัมพูชาท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ฉันรู้สึกเสียใจว่าทำไมสิ่งประดิษฐ์ของกัมพูชาจำนวนมาก จึงปรากฏในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ฉันรู้แค่ว่ากัมพูชาอยู่ในภาวะสงคราม และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆกำลังถูกขโมยอย่างไม่ถูกต้อง คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่เป็นไร ผู้คนในประเทศไทยจะอยู่อย่างไม่มีความสุข จะต้องทนทุกข์ทรมานต่อไป และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยที่ชาวกัมพูชาท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ไม่นะ หัวใจของฉันแตกสลาย ครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ชาวกัมพูชากับการคืนงาน Goldenboy ชิ้นนี้นะครับให้กับประเทศไทย ท่านรู้สึกอย่างไรบ้างเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ